ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราเว็บเกม Genshin Impact สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาทำการพรีวิวตัวละครคามิซาโตะ Ayato ตัวละครหนุ่มหล่อสุดเท่แห่ง Inazuma ตัวใหม่ล่าสุดที่จะเข้ามาใน patch 2.6 ซึ่งตัวละครนี้บอกได้เลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะแม่ยกใจละลายกันอย่างแน่นอน โดยเนื้อหาคลิปในวันนี้เราจะมาดู stat พื้นฐาน skill ต่างๆของตัวละครคามิซาโตะ Ayato กลุ่มดาวเนี่ยน่าปลดหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะข้ามดี รวมกระทั่ง artifact ที่เราจะใส่ให้กับตัวละครคามิซาโตะ Ayato รอบนี้ผมคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครคามิซาโตะ Ayato เนี่ยจะใส่ artifact อะไรกันดี และสุดท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปรูปแบบการเล่นของตัวละคร Ayato เนี่ยตัวละครนี้เล่นยากหรือเปล่า หรือว่าเล่นง่ายมากๆ ซึ่งคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบริการเติมเกม Genshin Impact ปลอดภัยหายห่วง ไม่ต้องเสี่ยงให้ ID Password ในการเติม ขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay เพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเพียงเท่านั้น เพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการกับเพจพ่อมด สามารถกดลิงก์ใต้ description นี้ได้เลย อย่าลืมนำโค้ดส่วนลดสุดพิเศษใต้ description นี้ไปแจ้งแอดมินก่อนเติมด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay เท่านั้น เรามาเริ่มต้นกับ stat พื้นฐานของตัวละครคามิซาโตะ Ayato แบบสดๆร้อนๆเลย ณ ปัจจุบันเนี่ยจบในส่วนของ beta test เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย Ayato เนี่ยจะใช้ดาบธาตุน้ำ การเติบโตเนี่ยเด่นไปทางด้านความแรง critical ที่ให้สูงถึง 88.4%ที่เลเวล 90 ในส่วน stat ที่เป็นพื้นฐานหลักๆเนี่ยพลังชีวิตอยู่ที่ 13,715 พลังโจมตี 299 ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะ พลังป้องกันอยู่ที่ 769 ถึงแม้ว่า stat ของ Ayato เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆในเรื่องของพลังโจมตี แต่ว่าตัวละคร Ayato เนี่ยเติบโตไปทางด้านความแรง critical ถึง 88.4% ค่อนข้างจะเยอะมากๆ ซึ่งตรงนี้อาจจะวัดไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูการโจมตีต่างๆของตัวละคร Ayato กันต่อเลย อาจจะมีคำตอบให้เราชื่นใจมากยิ่งขึ้น เรามาเริ่มต้นกับการโจมตีปกติของตัวละคร Ayato Ayato เนี่ยจะโจมตีทั้งหมด 5 ครั้ง แต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างจะหล่อและเท่มากๆ มาดแบบผู้ดีสุดๆไปเลยในการชาร์จโจมตีเนี่ย Ayato จะสร้างความเสียหายกายภาพ และใช้ stamina เพียงแค่ 20 หน่วย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวละครทั่วไปเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูการใช้ skill ท่าของตัวละคร Ayato กันต่อเลยดีกว่า Ayato จะทำการเคลื่อนที่ไปด้านหลังพร้อมกับปล่อยภาพลวงตา ที่จะระเบิดเมื่อศัตรูเนี่ยอยู่ใกล้ๆ หรือว่าครบเลยเวลา 6 วินาที และหลังจากนั้น Ayato เนี่ยจะเข้าโหมดที่ชื่อว่าทาคิเมกุริคันกะ Ayato เนี่ยจะเปลี่ยนท่าการโจมตีปกติเป็นท่าชุนซุยเกนที่จะโจมตีสร้างความเสียหายอย่างรวดเร็ว พร้อมกับสร้างความเสียหายธาตุน้ำด้วย และเมื่อชุนซุยเกนเนี่ยโจมตีสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่านามิเซนที่จะสร้างความเสียหายธาตุน้ำเพิ่มเติม โดยคิดจากค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Ayato โดย stack ของเจ้าตัวนามิเซนเนี่ยจะสามารถเก็บได้สูงสุด 4 stack ซึ่งการเก็บ stack ของเจ้าตัวนามิเซนเนี่ยจะได้ทุกๆ 0.1 วินาที และนอกจากนี้ยังเพิ่มความต้านทานการหยุดชะงักของ Ayato อีกด้วย แต่ว่าการเข้าโหมดทาคิเมกุริคันกะเนี่ยจะไม่สามารถชาร์จโจมตีและพุ่งโจมตีได้ เพราะว่าเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวชุนซุยเกนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระยะเวลาของการเข้าโหมดทาคิเมกุริคันกะเนี่ยจะมีระยะเวลาเพียงแค่ 6 วินาที ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเข้าโหมดนี้เมื่อไหร่ควรจะโจมตีแบบต่อเนื่องรัวๆเลย ไม่ควรจะให้เสียเวลาแม้แต่นิดเดียว และต่อมากับสกิลท่าไม้ตายของตัวละคร Ayato Ayato จะสร้างอาณาเขตที่ชื่อว่า Boom Water Blade ที่จะสร้างสายฝนตกลงมาสร้างความเสียหายธาตุน้ำแก่ศัตรูอย่างต่อเนื่อง ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังเพิ่มโบนัสการโจมตีปกติให้กับทุกคนในทีมที่อยู่ในอาณาเขต Boom Water Blade โดยระยะเวลาของเจ้าตัว Boom Water Blade เนี่ยจะมีระยะเวลาถึง 18 วินาที และค่าพลังงานในการใช้เนี่ยเพียงแค่ 80 หน่วย และ cooldown ของสกิลท่าไม้ตายเพียงแค่ 20 วินาที ก็หมายความว่า Ayato เนี่ยเอาเข้าจริงถ้าค่าพลังงานเนี่ย 80 หน่วยได้เต็มบ่อยๆ มากๆ หรือว่ามีตัวปั่นพลังงานให้กับตัวละคร Ayato เนี่ยจะทำให้ Ayato เนี่ยรอเพียงแค่ 2 วินาที ก็ใช้สกิลท่าไม้ตายได้รัวๆเลย และถัดมากับสกิลติดตัวของตัวละคร Ayato กับสกิลแรกที่ชื่อว่า Daily Cooking เมื่อตัวละคร Ayato เนี่ยปรุงอาหารสำเร็จจะมีโอกาส 18% จะได้รับอาหารประเภทประหลาดที่เป็นประเภทเดียวกัน Passive Skill ที่ 2 มิเนโวมาโตอิชิคิโยทากุ หลังจากที่ตัวละคร Ayato เนี่ยใช้สกิลท่าจะได้เจ้าตัวนามิเซน stack เนี่ย2 stack และนอกจากนี้เมื่อภาพลวงตาที่ Ayato สร้างจากสกิลท่าเนี่ยระเบิดออกจากการอยู่ใกล้ศัตรูหรือว่าหมดระยะเวลา 6 วินาทีเนี่ย Ayato เนี่ยจะได้ stack เจ้าตัวนามิเซนเนี่ยสูงสุดเลยทำให้การโจมตีของ Ayato เนี่ยสร้างความเสียหายรุนแรงอย่างแน่นอน และสุดท้ายกับ Passive Skill ที่ชื่อว่ามาชิโยคุบาชิกิ เมื่อ Ayato เนี่ยอยู่นอกสนามและมีค่าพลังงานเนี่ยต่ำกว่า 40 หน่วยจะฟื้นค่าพลังงานให้กับตัวละคร Ayato เนี่ย2หน่วยทุกๆ 1 วินาที ซึ่งตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าตัวละคร Ayato เนี่ยมีค่าพลังงานในการใช้เพียงแค่ 40 หน่วยเพียงเท่านั้น โดยภาพรวมของสกิลต่างๆของ Ayato ณตอนนี้น่าจะเป็นตัวละครที่เล่นเป็น DPS ก็ได้ เล่นเป็น Sub DPS ก็ได้ อารมณ์เนี่ยอาจจะคล้ายๆกับการหวีเลย ซึ่งตรงนี้ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากได้อย่างแน่นอน แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเปย์เนี่ยคงจะอยากรู้ความสามารถของกลุ่มดาวแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาเริ่มต้นกับกลุ่มดาวแรกของตัวละคร Ayato กันก่อนเลย กับความสามารถที่จะเพิ่มความเสียหายให้กับท่าชุนซุยเกนจากการใช้สกิลท่าเนี่ยถึง 40%แก่ศัตรูที่เลือดเท่ากับหรือว่าต่ำกว่า 50%ซึ่งการเพิ่มความเสียหายถึง 40%เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ กลุ่มดาวที่ 2 จะเพิ่มการเก็บ stack ของเจ้าตัวนามิเซนเนี่ยจากเดิม 4 stack กลายเป็น 5 stack ก็หมายความว่าเจ้านามิเซนเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้แรงขึ้นไปอีก และเมื่อ Ayato เนี่ยมีเจ้าตัวนามิเซน stack เนี่ยอย่างน้อย 3 stack จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดถึง 50%ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยปลดกลุ่มดาวที่ 2 จะทำให้เจ้าตัวนามิเซนเนี่ยแรงขึ้นแน่นอน และในกลุ่มดาวที่ 3 และกลุ่มดาวที่ 5 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับสกิลธาตุและสกิลท่าไม้ตายเนี่ย3เลเวลอัพสูงสุดถึง 15 เลเวลส่วนกลุ่มดาวที่ 4 เนี่ยหลังจากใช้สกิลท่าไม้ตายที่สร้างอาณาเขตที่ชื่อว่า Womb Water Blade จะเพิ่มความเร็วโจมตี 15% เป็นระยะเวลา 15 วินาที ให้กับทุกคนในทีมที่อยู่ในอาณาเขต Womb Water Blade ซึ่งกลุ่มดาวนี้จะทำให้ตัวละคร Ayato ที่อยู่ในอาณาเขต Womb Water Blade เนี่ยสร้างความเสียหายได้เร็วขึ้นไปอีก และกลุ่มดาวสุดท้ายกับกลุ่มดาวที่ 6 หลังจากใช้สกิลธาตุเนี่ยการโจมตีด้วยท่าชุนซุยเกนเนี่ยจะสร้างเจ้าตัวชุนซุยเกนเพิ่มเติมอีก 2 อัน โดยจะคิดค่าความเสียหายเนี่ยจากค่าพลังโจมตี 450% แต่ว่าเจ้าตัวชุนซุยเกนที่สร้างมาใหม่ 2 อันเนี่ยจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์เจ้าตัวนามิเซน stack ซึ่งการสร้างความเสียหายขนาดนี้ก็เทียบกับการใช้สกิลท่าไม้ตายของหลายตัวละครเลย โดยภาพรวมกลุ่มดาวของตัวละคร Ayato เนี่ยน่าปลดทุกกลุ่มดาวเลยเพราะจะทำให้การใช้สกิลธาตุเนี่ยโจมตีสร้างความเสียหายรุนแรงขึ้นไปอีก อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆเลย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีงบประมาณที่จำกัดอาจจะเล่นแค่กลุ่มดาวที่ 1 ก็ได้ แต่ว่าถ้ามีงบประมาณเนี่ยที่สูงขึ้นไปอีกปลดได้ทุกกลุ่มดาวเลย สำหรับอาวุธที่ผมจะแนะนำให้กับตัวละครคามิซาโตะ Ayato เนี่ยก็คงจะเป็นอาวุธประจำตัวอย่างเจ้าตัวฮาแลนเก็ปปะคุฟุสุที่มีพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยสูงถึง 608 และอัตรา critical เนี่ยเพิ่มให้ถึง 33.1% ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ในการขัดเกลาเนี่ยจะบวกโบนัสความเสียหายธาตุเนี่ย 12%และเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยกดใช้สกิลธาตุจะเป็นการเก็บ stack ที่ชื่อว่า Wave Spike 1 stack สามารถเก็บได้สูงสุดถึง 2 stack โดยการเก็บ stack เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.3 วินาที และเมื่อตัวละครที่ถือดาบเจ้าตัวฮาแลนเก็บปักคุฟุสุเนี่ยใช้สกิลธาตุจะเป็นการใช้ stack เจ้าตัว Wave Spike เปลี่ยนเป็นเจ้าตัว Ripping Upheaval ที่จะบวกโบนัสการโจมตีปกติเนี่ย 20%เป็นระยะเวลา 8 วินาทีที่การขัด 1ซึ่งตรงนี้ถ้าสมาชิกในทีมของเราเนี่ยมี cooldown ของสกิลธาตุที่นานมากๆ อันเนี้ยอาจจะเป็นปัญหากับตัวละคร Ayato อย่างมาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะใช้อาวุธที่ใช้ง่ายกว่าเจ้าตัวฮาแลนเก็บปาคุฟุสุเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Primordial Jade Cutter ซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยขัดเกลาประมาณสักขัด 3 ขัด 4 ขัด 5 เนี่ยผมลองคำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว damage เนี่ยไม่ต่างจากเจ้าตัวฮาแลนขัด 1 เลยแถมเงื่อนไขในการใช้เนี่ยไม่ยุ่งยากแม้แต่นิดเดียว ส่วนอาวุธ 5 ดาวที่เป็นอาวุธประจำตัวของอายากะเนี่ยผมขออนุญาตทดสอบก่อนละกัน เพราะว่าเงื่อนไขดูแล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับตัวละคร Ayato แต่ว่าเอาทดสอบให้ฟันธงเลย ส่วนอาวุธ 4 ดาวเนี่ยจะแนะนำเป็นเจ้าตัว Black Clip และเจ้าตัว The Black Sword ส่วน Artifact เนี่ยผมจะแนะนำทั้งหมด 3 เซต โดยเซตแรกเนี่ยก็คือเจ้าตัว Echo Edge of an Offering ซึ่งจะทำ damage ได้สูงสุดเลยสำหรับตัวละคร Ayato แต่ว่ามีเงื่อนไขเล็กๆ น้อยๆ นิดนึงนะ โดยเมื่อเพื่อนๆเนี่ยใส่ 2 ชิ้นจะบวกโบนัสพลังโจมตี 8% และเมื่อใส่ 4 ชิ้น เมื่อโจมตีปกติเนี่ยจะมีโอกาส 36%ที่จะบวกโบนัสการโจมตีปกติถึง 70%โดยเอฟเฟกต์นี้จะหายไปเมื่อเราทำการโจมตีปกติใส่ศัตรูภายในระยะเวลา 0.05 วินาที และในกรณีที่เอฟเฟกต์ไม่เกิดเนี่ยจะเพิ่มโอกาสเพิ่มขึ้นอีก 20% เพราะว่า 36%เนี่ยมันน้อยมากๆ โดยเอฟเฟกต์ในการบวกโอกาสเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทุกๆ 0.2 วินาที ในส่วน artifact แต่ละชิ้นเนี่ยถ้วยผมให้เป็นโบนัสความเสียหายธาตุน้ำมงกุฎความแรง critical หรือว่าอัตรา critical สุดท้ายนาฬิกาเนี่ยผมจะใส่ไปในเรื่องของพลังโจมตี แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยกลัวว่า damage เนี่ยมันไม่นิ่งซะเหลือเกิน ก็ใส่เป็นเจ้าตัว Heart of Deep ก็ได้นะ ถึงแม้ว่าความเสียหายที่สร้างได้เนี่ยจะน้อยกว่าเจ้าตัว Echo 8 ก็ตาม ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องเอา damage ของ Artifact แต่ละเซตเนี่ยมาเฉลี่ยกันว่า Artifact เซตไหนน่าจะทำ damage ได้เยอะกว่ากัน และสุดท้ายก่อนที่จะสรุปตัวละครคามิซาโตะ Ayato เดี๋ยวมาดูแนวทางการเล่นของตัวละครนี้นิดๆหน่อยๆกันดีกว่า ในการใช้สกิลท่าเนี่ยตัวละคร Ayato ควรจะกดสกิลท่าบริเวณที่มีศัตรูยืนอยู่ เพื่อให้ภาพลวงตาเนี่ยระเบิดใส่ศัตรูสร้างความเสียหาย และนอกจากนี้ยังทำให้ stack อย่างเจ้าตัวนามิเซนเนี่ยเต็ม stack เลย และทางที่ดีเพื่อนๆเนี่ยควรจะใช้สกิล support ให้กับตัวละคร Ayato ก่อน เพราะว่าระยะเวลา 6 วินาทีเนี่ยมันน้อยมากๆ และเป็นจังหวะที่ไม่สามารถสลับหาตัวละครอื่นได้ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้สกิลท่าในอาณาเขตของสกิลท่าไม้ตาย จะทำให้ตัวละคร Ayato เนี่ยสร้างความเสียหายการโจมตีปกติเนี่ยแรงขึ้นไปอีก ในส่วนสกิลท่าไม้ตายเนี่ยหลักๆ คือเราใช้ buff ในเรื่องของโบนัสการโจมตีปกติให้กับปาร์ตี้ในทีม หรือว่าตัวละคร Ayato ก็ตาม ดังนั้นตัวละครที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยควรจะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกตินะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำปฏิกิริยาธาตุสกิลท่าไม้ตายของ Ayato เนี่ยก็เป็นตัวทำปฏิกิริยาธาตุได้ดีเหมือนกันสำหรับตัวละครแนะนำที่เล่นกับ Ayato เนี่ยก็จะมีอายากะ โยอิมิยะ คาซึฮะ ยุนจิน กาดหวี หูเถา หรือแม้กระทั่งเวนติ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวได้ตัวละคร Ayato มาเมื่อไหร่ ผมจะจัดทีมให้เพื่อนเนี่ยได้ดูกันอย่างแน่นอน สรุปตัวละคร Ayato เนี่ยตำแหน่งก็คือ DPS หรือว่า Sub DPS เล่นได้ทั้ง 2 ตำแหน่งเลย โดยจุดเด่นหลักๆของตัวละคร Ayato เนี่ยคือสกิลธาตุที่สร้างความเสียหายรุนแรงมากๆ โดยคิดจากพลังชีวิตและพลังโจมตีของตัวละคร Ayato ในส่วนการใช้สกิลท่าไม้ตายของ Ayato เนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างทำให้เราเนี่ยป้ายสถานะธาตุน้ำได้บ่อยๆ ดังนั้นการทำปฏิกิริยาธาตุธาตุน้ำเนี่ยมันจะง่ายมากๆ และนอกจากนี้ยังมี Passive Skill ที่ช่วยฟื้นค่าพลังงานให้กับตัวละคร Ayato ซึ่งมีเงื่อนไขเพียงแค่ว่าตัวละคร Ayato เนี่ยไม่ต้องอยู่ในสนาม ก็จะฟื้นค่าพลังงานให้สูงสุดถึง 40 หน่วย และที่สำคัญการ buff โบนัสการโจมตีปกติให้กับทุกคนในทีมจากการใช้สกิลท่าไม้ตายเนี่ยทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวที่เน้นการโจมตีปกติเนี่ยสร้างความเสียหายได้เพิ่มขึ้นไปอีก และสุดท้ายกลุ่มดาวของตัวละคร Ayato น่าปลดทุกกลุ่มดาวเลย อันนี้แล้วแต่ทรัพยากรทางการเงินของเพื่อนๆ ไม่ปลดกลุ่มดาวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าปลดกลุ่มดาวเนี่ย Ayato ก็จะแข็งแกร่งในฐานะ DPS ขึ้นไปอีก แล้วก็จบไปแล้วสำหรับการพรีวิวตัวละคร Ayato ซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นทั้ง DPS และ Sub DPS เป็นตัวละครที่น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากได้ตัวละครนี้อย่างแน่นอน ผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มหาตัวละคร Ayato ได้ง่ายๆ roll น้อยๆเลยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยเพื่อนๆด้วย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปอะไรแบบนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า See you again บ๊ายบาย